โอเคฮะ สวัสดีฮะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ใน channel ของผมนะฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้เราก็จะมาเปิดการ์ด Seven Knight เพื่อหาลิโป้กันนะฮะ มา วันนี้ก็คือวันแรกเลยฮะ แล้วผมอยากได้เขามาก ผมตุน ruby มาเพื่อเขาวันนี้โดยเฉพาะแต่ก่อนอื่นเลยฮะ ผมขอผสมมอนเริ่มก่อนเลย แล้ววันนี้เราจะมาทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้พี่โป้เรามาครอบครองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเคลียร์ช่องแป๊บเดียว ออกมาลิโป้ ขอบใจสัตว์บารอน โอเค ต่อไป คู่ต่อไป แคตตี้ ขอลูกรอๆคีมา ไม่เป็นไร เรายังมีหวังฮะ เราอยู่ด้วยความหวัง คนเราอยู่ด้วยความหวัง จูพี ผมว่าความชิบหายเลยมาเยอะแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ผมอัพ ไอ้สีดาวพวกเมื่อกี้ผมเอามาอัพตัวนี้แล้วกัน ดีไหมวะ ผมว่าอย่าเลย อย่าพึ่งเลยแล้วกัน บวกสี่ดาวที่มีอยู่สองตัวให้กลายเป็นไอ้นั่นก่อนดีกว่า ไหนล่ะ โอเคนะ ซิงเต่าอะไรไม่รู้ ใส่หัวไปให้พ้น โอเค แล้วก็ไอ้พวกที่ยังไม่ได้บวกอะไรก็ รู้สึกจะบวกไปหมดแล้ว โอเค ไม่เป็นไร บวกไว้ก่อน โอเค ทีนี้ก็เคลียร์ช่องพอสมควรได้แล้ว เราจะอยู่กันยาวๆหน่อยนะฮะ มาดูกันว่าด้วยความทุ่มเทของผมเนี่ย มันจะได้ไหมไอ้ไอ้ลิโป้เนี่ย โอ้โห ติดขี้ขอบคุณ ถือว่าเริ่มต้นได้ดี อะไรอีกเนี่ย quest เคลียร์เลย ออนไลน์ภารกิจรายสัปดาห์ ไม่เป็นไร ไป ร้านค้า เรามาเรียกอัศวินฟรีกัน รอมานานครับ พี่โตโต้ อะไรอีก <laughs> มึงอะไรเยอะแยะ เออ ปนปนโอ้โหครับมาอย่างรัวเลย ผมเก็บไว้ก็เพื่องานนี้นี่แหละ ลูซี่ เฟิงเหยียน โอเค เทพกระบี่ อาลี นาโอ้ยเอาซะสยองเลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เป พี่เป ไหนล่ะให้พวกที่มาใหม่เมื่อกี้ มึงมารวมตัวกันให้หมดเลย นะ ขอร้องแล้วนะ นะ มึงด้วย มึงด้วย ไป อือมา ในเมื่อการผสมมันไม่ค่อยได้ผลนัก เรามาเปิดการ์ดกันเถอะ ถึงเวลาแล้วฮะ จงมาพลังแห่งลิโป โอ้ยสัตว์ งั้นไปกันเลยฮะ เปิดครั้งแรกผมก็สยองขวัญละ ชานชันเลอ โอเค อัศวินเต็มโคตรไวเลยฮะแป๊บนึงนะฮะ ผมว่าผมควรจะเคลียร์ช่องให้มากกว่านี้ ผมว่าผมไม่น่าเก็บไปพวกสามดาวนี้ไว้ แต่ว่าทุกคนคงจะพอเดาออกแล้วว่าผมจะเอาไว้ทำอะไรฮะ ก็คือ ผมจะเอามาให้พวกนี้กินไง แล้วจะได้ผสมต่อฮะ ก็คือแบบว่าผสมต่อไปเรื่อยๆ โอเค ลิโป้ออกสักตัว ออกสักตัวผมก็ดีใจแล้วอะ จริงๆ ไม่ขออะไรมากเลยอะตอนนี้ นี่ก็ late แล้วนะ อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ โอเค คาริน โอเค ผม ผมเล็งคา ผมก็ ผมจะเก็บคารินไว้นะ โอเค ถือว่าดีอยู่ คารินถือว่าดีอยู่ สำหรับผมนะ เพราะว่าผมจะปั้นคารินรอ awake เลยอะ โอเค ทีนี้ก็จะผสมสามดาวรัวๆฮะ โอเค ไป โอ้ยผมว่าผมไม่น่าเก็บไอ้พวกขี้ป่านี่ไว้ลอกผสมผสมไปเถอะโอเค อย่างนั้นนั่นแหละ ทีนี้ก็จะมีช่องว่างพอที่จะเปิดได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ อารมณ์มันไม่ต่อเนื่องว่ะผมว่า มันไม่มีทางเลือกผสมเลยดีกว่า อารมณ์ไม่ต่อเนื่องพอก็คือธาตุผมเก็บธาตุไว้เยอะเกินไง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ใครเลยอีวานนะ โอเค ได้อีวานก็ได้โอ้ยช่างแม่งละ คือช่องมันไม่ครบมันเปิดไม่ต่อเนื่องอารมณ์มันขาดนะฮะเอาไงดีวะ หลอมธาตุก่อนแล้วกันงั้น ขอโทษนะ เด็กๆ เอาแบบเปิดเปิดการ์ดเอาก็ได้อะที่เหลือผมไม่อะไรหรอก โอเคจะได้เปิดบ่อยๆหน่อย ตุนธาตุมาเยอะเกินไปแล้ว โอเค ทีนี้ก็น่าจะเปิดได้สองรอบอะไรอีก อะไรกินรายสัปดาห์อีกแล้วโอเค อ่ามาเอาผิดอีก มือไม้สั่นไปหมด ไป เออให้มันได้อย่างนี้หน่อยดิ ลิโป้นะไม่ใช่ละลิโป้นะไม่ใช่ละลิโป้นะ เฟิงเหยียนอีกละลิโป้นะ โจกเกยสัตว์เอ้ย โอเคพอเข้มแข็ง พอเข้มแข็งอยู่ ลิโป้นะหมิงหมิงลิโป้นะ คารอนลิโป้นะโอ้ยสัตว์เมื่อกี้นึกว่าลิโป้ลิโป้แต่มันก็ขี่เหมือนกันเนาะแต่มันเป็นขี่ม้าขี่ม้าน้ำลายฟูปากไงอ่าทุกคนคงจะพอ get อยู่หรอกเนาะอย่างน้อยก็ขี่ม้าไงขี่ม้าน้ำลายฟูมปากโอเคแป๊บนึง เคลียร์ไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ช่องเราจะค่อยๆโล่งขึ้นเรื่อยๆโอเค ทีนี้ก็ออกไปอีกไหนล่ะต้องการตัวสามดาวที่ยังที่สามสิบไปแล้วฮะ โอเคไป คือเงินผมเก็บไว้เยอะแล้วล่ะอะไรก็เก็บไว้เยอะหมดละ เหลือแค่ให้ได้โป้ แต่ผมกลัวจะไม่ได้อยู่อะ โคตรกลัวเลยตอนนี้ แคตตี้โอ้โหยทำไมทำแบบผมอย่างนี้เนี่ย เป็นไงบ้าง ชะตากรรมเรายังอยู่ดีไหม ไหวไหมนอกกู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  ไหวไหมในฉันไหวไหมเนี่ยฉันแป๊บนึงนะฮะ เอ้ยนี่มันคารินผมไม่ใช่คารินห้าดาวนี่คารินห้าดาวอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่เอง ไอ้พวก สี่ดาวที่ไอ้นี่พวกหลายมาเป็นอาหารในคารินเลย โอเคนะ หวังว่าหวังว่าจะไม่โกรธกันนะเพราะว่าผมกะจะปั้นคาริน อีกอย่างหนึ่งต้องการให้ช่องมันว่างด้วยแหละ อารมณ์แม่งไม่ต่อเนื่อง เออนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะผสมได้เลยอะ โอเค เปิดได้อีกสองหลอด เอ้ยพิษนี่มันคอสตูม
We have almost everything.
ไปลิโป้คุง สิ้นหวังสัสๆเลย ขอบคุณเบลล่าขอบคุณวิกตอเรีย โบนัสเป็นคารินแต่ผมไม่ผมไม่ค่อยอยากได้คารินสีดาวอะ โอ้นึกว่าจะดีอะเมื่อกี้เห็นใบทองมาเยอะนึกว่าจะได้มาเยอะที่ไหนได้อะฮึบ เดลิก จินว้าวเซอินเนี่ยโอเค ออกไปอีกแล้วผสมอีกแล้ว ผมว่าชิบหายแล้วรู้สึกได้เลย ความชิบหายมาเยือนกูแล้วตอนนี้ฮะโอเคไป มีมีกี่ชีวิตก็ไม่พอตอนนี้ฮะ สยองมากไหนล่ะเฮ้ย มอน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 สามสิบโอเค เฮ้ยเฮ้ยเอานี่ก่อน ไอ้นี่ไกลละ ไปไป โอเคนะ อีกคู่หนึ่งเลยแล้วกันนะจะได้เปิดเยอะๆ โอเคไป โชคชะตาของผมจะเป็นยังไงนั้นเราต้องมาดูกันนะฮะ โอเค ได้สองคู่ได้ได้ได้สองคู่แล้วมีอีกไหม มีอยู่เว้ย เอาให้หมดเลย ไป เพียงเท่านี้ก็ผสมฮะ มาเฮ้อลิโป้ขอละนะลูกพี่ เออนั่นแหละลิโป้ลิโป้มีน้ำแข็งด้วย อะไรวะเนี่ยทำไมเป็นงี้วะ โอเค โอ้โหลิโป้ถือปืนอีกครับสมัยไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไร เอาไงดีวะกับชีวิตโอเคไปเปิดต่อเลยแล้วกันผมว่า เออเข้มแข็งเข้มแข็งเข้าไว้กู กูต้องทำได้ ลิโป้ ลิโป้ ลิโป้หัวล้าน โอ้ยจูลง ให้ตายสิ มา ไม่เข้มแข็งซะแล้วเส้นตรงเลย นี่เนี่ย นี่เนี่ยโอ้ย ออกออกออกงานนี้ออกเลยฮะ เลขท้ายสามตัวแป๊บนึงนะฮะ ไอ้สามดาวของผมที่เหลืออยู่ไหนวะ เอออยู่นี่ อันนี้ตัวเดียว ไม่ต้องสิ้นหวังฮะนี่แหละผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าพลังแห่งความพยายามก็อาจจะกำหนดไม่ได้ทุกสิ่งเหมือนกันนะฮะจริงๆผมพูดไว้เลยความพยายามของผมเนี่ยที่อุตส่าห์อดทนมาอาจจะสูญเปล่าก็ได้แต่ผมจะไม่ยอมแพ้นะฮะ ไป ต่อให้โอกาสมีน้อยแค่ไหนผมก็จะทำให้ได้ เพราะว่าผมคือลูกผู้ชาย กระทิงดำไป อันนี้ติดขี้แน่ๆเลยดูจากทรงอะแต่ติดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรอะผมว่าเพราะว่ายังไงยังไงมันก็เต็มอยู่ละ โอเคติดขี้ติดคอตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดจะสี่คู่ละ เอาอีกสักเอาออกอีกสักตัวดีกว่า เออเอาออกไปเถอะเพราะว่ายังไงยังไงคู่ก็หมดละ ผสมเลย โอเคนั่นแหละ ว่าแต่เงินกูมีเท่าไหร่วะทำไมมันไม่ลดลงสักทีเนี่ยแป๊บนึงนะฮะ เอ้ยลืมผสมไปเอาผสมก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โหแต่ละคนหน้าตางดงามมาก ผสม ปึ๊บปึ๊บ จงมาลิโป้ขี่ม้าขาว โอเคลิโป้ถือคาถาแล้วก็ต่อไปจะเป็นลิโป้แบบไหนอีกเรามาดูกัน ว้าว ลิโป้ถือมีดรอบนี้โอ้ย เวรละกู เคลียร์ช่องได้อีกอีกก็ได้นะฮะเนี่ยแล้วผมว่าผม ปั้นเดี๋ยวรอผสมห้าดาวเพิ่มดีกว่า นี่แม่งเลย แต่ว่ายังไม่คงไม่ได้ตอนนี้นะฮะเพราะว่าเลเวลไม่พอ แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวผมไปทำเองก็ได้ เราไปเอาพี่จินเจ้าวายุ พี่จินเจ้าวายุรับไป เลทมีจริงไหมไม่รู้นะ แต่ฉันแต่แต่แต่ถ้าหากมันเพิ่มโอกาสได้ผมสักเปอร์เซ็นต์อ่ะผมก็จะพร้อมที่จะเสี่ยงอ่ะผมบอกไว้เลยอ่ะ ไป พยายามเคลียร์ช่องให้ถึงที่สุดตอนนี้ฮะ เฮ้ยติดขี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมไม่ติดเว้ยโอเคไม่เป็นไรทีนี้ช่องช่องเคลียร์มามากในครั้งนี้ได้เปิดเปิดรัวๆกันแน่นอนนะ อืมอย่างน้อยก็ไม่ใบเดียวอะสำหรับผม โอเค อากอน ไอ้ห่าห้าดาวหลวงลีโอเคดีมาก มึงเตรียมตัวผสมได้เลยฮะโอเคโอ้โหครั้งนี้ช้ำ ช้ำใน ผมเก็บกุญแจไว้โอ้โห สุดยอดผมแรงกวนอูไว้เยี่ยมมาก ดีมากเออกวนอูห้าดาวดวงเริ่มมาแล้วเว้ยของขึ้นแล้วเว้ยเข้ามา อือหือเริ่มเริ่มเริ่มสามก๊กแล้วเริ่มสามก๊กแล้วเริ่มสามก๊กแล้ว กวนอูอีกแล้วเยี่ยมเออเริ่มไปกันได้แล้วโอเค ได้อีกไหมได้อีกไหมผมว่าเต็มละไม่เป็นไร ใช้ได้มันต้องอย่างนี้สิ ผมเก็บกวนอูไว้นะฮะแต่ก่อนอื่นเลยผมว่า ไหนล่ะ แป๊บแป๊บ ปั้นกวนอูเลยกวนอูเนี่ยเขาเจ๋งอะเดี๋ยวเอาลีเนี่ยผมกะว่าจะเอาลีเนี่ยผสมกับไอ้ ลูซี่ของผมนะแต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้กวนอูต้องมาก่อนนะเพราะว่าพี่กวนอูของผมเนี่ยเขาต้องมาอยู่ในทีมผมแน่นอนนะฮะ หล่อมากหล่อมากนาย เอออย่างน้อยได้ห้าดาวหน่อยเว้ยมันก็มันจะได้ดูไม่ทุเรศนะไป อย่างน้อยก็มีตัวปั้นนะ ได้มาสองตัวละ นายจะต้อง กล้าแกร่งขึ้น กวนอูของฉัน เอาเป็นว่าผมคงไม่คงไม่ลึกขนาดลุ้นพวกที่เหลือให้ดูนะฮะแต่ผมจะเปิดรูบี้ให้หมดให้ทุกคนดู เอางั้นดีกว่าเนาะผมว่าโอเคกว่า โอเค บวกห้าไปเลยว่าแต่เงินกูมีเท่าไหร่จริงๆเนี่ยคือขยันมากเลยฮะจนไม่รู้ว่ามีเงินเท่าไหร่แล้ว คือถ้าหากเงินเกินถ้าเงินมันเกิน สิบ เอ็ม ไปเนี่ยมันจะคำนวณไม่ได้แล้วนะฮะว่าเรามีเท่าไหร่ โอเคกวนอูห้ากวนอูนี้ก็ต้องบวกห้าฮะ กวนอู at your service โอเค ยินดีรับใช้ใช่ไหมงั้นก็รับใช้ฉันซะ มารับใช้ฉันสบัดนี้เลย ที่เหลือเป็นมีแต่สี่ดาวนะฮะเดี๋ยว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  ไหนล่ะ นี่ เอาไปตัวหนึ่งพอดีก็เรียบร้อยละ โอเคพี่กวนอู กวนอู at your service ไป สนุกมาก มาดีเริ่มแล้วเว้ยเริ่มเริ่มได้เขาแล้วฮะใจเย็นฮะเราต้องได้แน่ๆเราต้องได้แน่ๆ มันอาจจะมาแบบที่หลังสุดก็ได้จงมาลิโป เยี่ยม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 โอ้โห ลีโปลีโปมีเขา โอ้จีนเนี่ยทำไมผมถูกโฉลกกับจีนเออเตียวเซียนเฮ้ยได้เมียมาแล้วเราจับตัวมันเราจับตัวเมียมันมาได้แล้วฮะ อ่าเราเอาเมียมันมาล่อมัน ไอสัตว์แม่ง ไม่ให้โอกาสกูอะไรเลยนะ กวนอูโอ้เยี่ยมมาก เต็มอีกแล้วเหรอโอเค เตียวเซียนเนี่ยผมไม่ปั้นนะฮะแต่ที่จริงมันดีกว่าลีน่าอีกถ้าหากใครที่ยังไม่เคยปั้นลีน่าผมแนะนำให้ปั้นเตียวเซียนเลยมันดีจริงๆฮะโอเคแต่ก่อนอื่นเลย กูจะเอาไงพวกมึงดีเอาลีก่อนก็ได้ลีเนี่ยเดี๋ยวเอาสี่ดาวที่ผมไม่ใช้ไปให้ไปให้มันรับประทานแล้วกัน นี่ไงพวกเนี้ยโอ้ขอโทษนะเฮ้ยเดี๋ยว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 ต้องเก็บเมียมันไว้ก่อนฮะเอาเมียมันไว้ล่อ มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรสูตรตันสูตรตัน ไป
Is all I've got.
ไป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  ดูดิจะได้กวนอูกี่ตัว ไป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  โอเค เรียบร้อยทีนี้ลีก็บวกห้าแล้วคราวนี้ผมก็ต้องเอาไปฝึกสบานเลยอะแต่ไม่เป็นไรผมเก็บกุญแจไว้เยอะมากอะตอนเนี้ยจริงๆงั้นผมว่าผมบวกใครไปเลยดีกว่าในในใครมันก็สามสิบแล้ว เดี๋ยว จะได้บวกกับเพื่อนได้เลยอะ เดี๋ยวผมไปทำตอนเย็นๆแล้วกันเพราะว่าผมคงทำไม่ทันบ่ายหนึ่งแน่ๆปั๊บปั๊บโอเคนะ ทุกคนโอเคแล้วก็โอเคไป
The apple
ต่อกัน
you're looking for.
ลิโป้ของฉันไม่มาอีกแล้วเปิดแม่งเลยสัตว์ ไป ไอ้เหี้ยหลังๆนี่เริ่มแย่ละเก็บเมียมันไว้เป็นความคิดที่ดีหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะ โอ้เต็มอีกแล้วเหรอเนี่ย มันขาดช่วงอะแต่ไม่เป็นไร เอ่อกวนอู
Guan Yu at your service.
กวนอู ฉันรู้ว่านายทำได้กวนอู วันนี้ไม่หมดเราไม่เลิกฮะเราจะไปกันให้สุดเพราะว่าลูกผู้ชายต้องไปให้สุดใช่ไหมฮะดีไม่ดีเราอาจจะได้ลิงหรือไม่ก็เอสก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ โอเค ทีนี้ก็ เหลือแค่ เหลือแค่ โอ้ผมว่าละแป๊บนึงนะฮะ นี่ต่อหน้าต่อตาไอ้พวกเวนตะไลแป๊บนึงผมขายพวกนี้ทิ้งก่อนนะมันเปลืองช่องมันทำให้ช่องของผมเละ เละ ไหนล่ะ ขอโทษนะขายแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ขายเลยแล้วกันนะขอโทษด้วย มีอะไรอีกไหมโอ้โหบวกได้อีกนะฮะเนี่ย โอเคเอาเป็นโจ๊กเกอร์แล้วกัน
Card will decide your fate.
ผสมสี่ดาวบวกห้าไว้เยอะๆไงฮะจะได้แบบมาบวกห้าหลายๆคู่ก็สนก็สนุกดีนะผมว่าอาจจะได้ก็ได้ โอกาสได้ผมตอนนี้ผมเดาในใจว่าก็เหลือน้อยนะแต่ผมก็จะพยายามต่อไป ไปยาวๆกัน ไป บวกห้า โอเคนะ เปิดได้อีกเปิดได้อีกเปิดได้อีกสามรอบ
Oh my, you need some new items.
ลิโป้ จงเปิดด้วยความเชื่อมั่น โอ้โหไอ้เหี้ยตกใจแวบหนึ่งอะโอ้โหของแบงห้าดาวเอาไปเลย ไป อูสง อูสง แล้วก็อูสง ไอ้เหี้ย เอาแล้ว โอเค งั้นผมอัพขงเบ้งไปเลยแล้วกันนะ ขงเบ้งก็ถือว่าผมเอามาแทนไอ้ไอ้ตัวอะไรดีวะ นี่ไง
Glory of the Emperor.
อ๋อ ยังไม่เต็ม ต้องต้องหกดาวก่อน ขงเบ้งนี่ผมเอามาแทน เออ เออมาบวกห้าดาวดีกว่า เอาไว้เป็นแบบ main course อย่างน้อยๆบวกไว้ก็ไม่เสียหาย แล้วเงินกูแม่งไม่ลดเลยอะผมมีเท่าไหร่เนี่ย บ่นมาหลายรอบแล้ว เหมือนจะรวยมาก โอเค critical แต่พอเป็นสามดาวมันเลยไม่เท่าไหร่ไงฮะ คือกำจัดเยอะๆไว้ก่อนดีกว่า โห ผมว่าเสร็จนี่แม่งมีหลายคู่แน่เลยที่ผมต้องไปนั่งปั้น เฮ้ เฮ้ เอาไงดีวะ แล้วก็ที่ไม่มีคลิปป่า โอเคไม่เป็นไร กินไปเถอะ ไม่มีกะว่าจะให้คลิปกินตัวหนึ่ง ไป เป็นการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงอะโอเค อูสงตัวหนึ่ง
Fist instead of a sword.
อูสงตัวหนึ่งก็พอ โอ้โห เราอยู่กันมาจะยี่สิบนาทีแล้วนะฮะเนี่ย นานมาก นานมาก
Hello, welcome to my shop.
จงมาลิ โป้
How may I help you?
อ้าวมีลุ้นเว้ย ทรงพลังอยู่ ทรงพลังอยู่ ผมว่าผมเริ่มได้ห้าดาวบ่อยแล้วนะฮะ แต่ว่าละ ตัวที่ใครๆก็คิดถึงอะเริ่มได้ห้าดาวเยอะแล้ว แต่ไม่ไม่มีวี่แววลิโป้เลยฮะสงสัยโป้จะเกลียดผม เกลียดผมทำไม ผมอุตส่าห์รอ รอขี่วาลาวีดา ลีน่าห้าดาว เฮ้ย เป็นไปได้ ห้าดาวบ่อยมากเลย
Come here to the collect your reward.
เออ เอามาต่อชีวิตอีกนิดนึงอะโอ้ยผมผมเริ่มหมดหวังแล้ว ทุกๆบี้ที่ผมเสียไป ตอนนี้ผมเหลือพลังอีกแค่ไม่ถึงครึ่งแล้ว
Instead of a sword.
แต่เราจะไม่ยอมแพ้ ใช่ไหมฮะทุกคน ใช่ แล้วก็ไหนล่ะ พี่ลุคสกายวอล์กเกอร์ มา เดี๋ยวปั๊มพลังให้พี่ พี่รับลีน่าเอาพวกนี้ไป นะ แต่พี่จะรู้สึกฟิตเองไป โอเค ไป ดึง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 โอเคเต็มแล้วเนาะเป็นความคิดที่ผิดหรือถูกว่าเฮ้ยแต่ผมได้ห้าดาวรัวรัวรัวจนตกใจอยู่นะฮะผมสำหรับผมเนี่ยตอนเนี้ยโอเค ช่วงชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตาย หัวใจมันทนไม่ไหว มันคอยแต่รอวอกหาว่าเธอ อยู่ไหนและเป็นอย่างโอ้ยลีโอห้าดาว มีแมวต้องลีโอ มึงจะขัดดวงกูเกินไปแล้วนะ โอ้ ผมมีซึ้งเลย ผมเหลืออีกแค่พันอีกแค่ไม่อีกแค่ไม่กี่รอบอะ ตอนเนี้ย แหม คงผมหวังผมหวังในใจไว้นะฮะว่าอยากอยากอยากได้สักประมาณ คืออยากได้สักประมาณสองตัว แต่ตอนนี้กูขอตัวเดียวก็พอละ ทำไมดวงกูมันไม่มีเลยวะเฮ้ย มันเกินไปแล้วนะเฮ้ย อย่าทำอย่างนี้สิเฮ้ยแป๊บนึงนะ จู มา ทุกคนดูผมเล่นแล้วอย่าสิ้นหวังนะฮะผมบอกเลยว่าเราต้องมีชีวิตแล้วก็พยายามต่อไปอะอย่าท้อนะดูผมเป็นตัวอย่างก็คือว่าความพยายามระดับนี้มันก็คือยังไม่พอ ครั้งหน้าผมคงต้องเก็บเป็นหมื่นละมั้ง หกพันแม่งยังไม่พอเลยแป๊บนึงนะ เมื่อกี้เห็นอะไรบวกหนึ่งอ๋อไม่ใช่เลเวล อะจู เฮ้ยไม่เอาเก็บเมียมันไว้ก่อน รู้สึกว่าเก็บเมียมันไว้มันยิ่งไม่มารู้สึกสงสัยว่าแม่งกลัวเมียแน่ๆเลย โอเค ไปอีก โอเค โอเค ไหนล่ะ ร้านค้า
Oh my,
ไป
you need a new item.
ลิโป้อือหือเฮ้ยเรียงกันอย่างสวยงามสง่าครับอย่างนี้ต้องมาแน่นอนนะ โอ้หลิงหลิง เบน กูฟี่ เบลล่าไป เออเอาว่ะ เบลิก้าไม่ได้อยากได้ เดลิก จินอีกแล้วโอ้โหแล้วก็เปเปอีกมึงทำบาปกูมากเลย โอเคผมเหลืออีกแค่สามครั้งนะฮะสามครั้งสุดท้ายนี่คือเรามากันไกลแล้วนะ ไกลมากอ่ะจริงๆเรามากันไกลมาก แต่ไม่เห็นจะได้เลย แม่ง นี่มันเลทเลทไม่ของเกหรือของจริงวะเนี่ย
Mercy to the bad.
แล้วเงินกูก็ไม่ลด <laughs> ไม่ได้ปั้นโป้แล้วล่ะนะ พี่โป้เราไม่มาหา ทำไมพี่โป้ทำกับผมอย่างเงี้ยวะพี่โป้ อ้าวกดออกทำไมวะแป๊บนึง สงสัยโวยวายจนกระทั่งกดเองเลยฮะ มีอะไรอีกไหมโอเคนะ โอ้ย เงินไม่ลดปะ ใกล้ใกล้ใกล้จะถึงจุดพีคละทุกคนฮะตอนนี้ โอ้ยังจะติดขี้อีกเนาะ ติดไปผมก็ไม่ได้ดีใจอะไรหรอกตอนนี้ โอ้ผมจะร้องไห้แล้ว ร้านค้า
Welcome to my shop. How may I help you?
ไป ขอบคุณไอสัตว์ เฮเวสเนียตัวเป้งๆ ไป เฮ้ยอะไรตันแล้วเหรอเฮ้ยตันไหวไปรอบนี้แป๊บนึงนะฮะ โอเคนะ โอ้แต่ผมว่าเตียวเซียนนี่ก็หายากอยู่นะถ้าจะปั้นเนี่ยผมไม่ได้ผมได้แค่ตัวเดียวเองอะ เอาซะผมแบบกินไม่ลงหรืออะไรไม่ลงเลยเนี่ย ก็ได้ก็ได้
Just you and me.
เตียวเซียนอยู่ไหนวะ มาบวกเลย
I'm not attracted to you. Of course not.
แม่นางท่าเล่นดนตรีแม่นางเนี่ยเย้ายวนผมมาก โอ้โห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 ติดขี้เว้ยเออ โอเคสองครั้งสุดท้ายฮะเราจะตายไปด้วยกัน มา
Oh my,
ไปตายกันเถิด
you items.
อือหือตายเลยครับ เอ้าตันได้ไงวะผมว่าน่าจะอีกรอบโอ้โหอย่างงี้ต้องมานั่งลุ้นอีกแล้วสินะ ผมว่าผมเก็บพวกนี้ไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไว้กินหรืออะไร นะ แต่ก่อนอื่นเลย ไหนล่ะ ดูซี่
Let me lead you.
อึดชึบ อีกชิ้นอีกชิ้นหนึ่งคือผมจะเอาไว้กินนะ คงไม่อะไรละ คงต้องเอาไว้กินหน่อยอะ อยากจะร้องไห้ ไป เงินไม่ลดก็จริงอะแต่ตอนนี้จิตใจผมตก
Oh my.
ลีโป้เอ๋ยแต่เจ้าอย่าไปอยู่กับข้าอย่างมาเดี๋ยวนี้เออนั่นแหละ
Items.
หูก็ตาย <sighs> หมวกแม่งมาเลย เวลิก้าสุดท้ายโอเคคารอนผมจบละโอเคก็โอเคครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมผมจนอนาถาจนวินาทีสุดท้ายฮะเดี๋ยวผมจะผสมที่เหลือเองสำหรับวันนี้